ดวงชะตารายวัน วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่พลังงานของคุณ ดาวอังคารสาม อาจจะขัดแย้งกับพลังงานของวัน จันทร์สอง พฤหัสบดีห้า เล็กน้อย กล่าวคือ คุณมีไฟ มีความกล้าลุย แต่ดวงดาวในวันนี้ส่งเสริมความนุ่มนวลและสติปัญญามากกว่า จึงเป็นวันที่คุณต้องพยายามช้าลง และคิดให้รอบคอบมากขึ้น หากทำได้ วันนี้จะเป็นวันที่คุณใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสำเร็จผล การงาน มีความมุ่งมั่นสูง อยากให้งานเสร็จเร็วๆ แต่มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้บังคับบัญชาได้ง่าย หากคุณใจร้อนเกินไป การติดต่อประสานงานต้องใช้ความประนีประนอมสูงๆ ไอเดียสร้างสรรค์มี แต่ต้องรอจังหวะในการนำเสนอ อย่าเพิ่งรีบร้อน การทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ควรเน้นการวางแผน มากกว่าการลงมือทำในวันนี้ การเงิน รายรับยังเข้ามาดี แต่รายจ่ายก็สูงมากเช่นกัน โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือการซื้อของเพื่อเอาชนะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงในวันนี้ ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจลงทุนก้อนใหญ่ การเจรจาผลประโยชน์ต้องระวังคำพูดที่อาจทำให้เสียเปรียบ ความรัก คนโสด มีคนเข้ามา แต่ดูเหมือนจะยังไม่ถูกใจคุณเต็มร้อย หรืออาจมีปากเสียงกันตั้งแต่ยังไม่เริ่มคบ ต้องระวังอารมณ์ร้อนของคุณที่อาจทำให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป คนมีคู่ ความสัมพันธ์ค่อนข้างเปราะบาง ต้องระวังคำพูดที่รุนแรง หรือการขุดเรื่องเก่ามาทะเลาะกัน พยายามใจเย็นและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ความรักต้องการความเข้าใจและการให้อภัย สุขภาพ สุขภาพกายพลังงานสูง แต่อาจสูงเกินไปจนเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ง่าย เช่น มีดบาด ของร้อนลวก หรือปวดหัวไมเกรนจากความเครียด สุขภาพใจ อารมณ์ค่อนข้างหงุดหงิดง่าย ใจร้อน หวั่นไหวกับคำพูดคนอื่นได้ง่าย รู้สึกอึดอัดที่สิ่งต่างๆไม่ได้ดั่งใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดคือ อารมณ์และความใจร้อนของคุณเอง ที่จะทำให้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยาก และทำให้พลาดโอกาสดีๆ ที่ดวงดาวจันทร์พฤหัสมอบให้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน คิดก่อนพูด ทำก่อนพูด หายใจลึกๆ ก่อนจะตอบโต้ใคร พยายามฟังให้มากขึ้น และใช้ปัญญา พฤหัสบดี นำหน้าอารมณ์ อังคาร การเงิน เขียนรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายลงในกระดาษ และยึดตามนั้น อย่าใช้จ่ายนอกแผนเด็ดขาด ความรัก หากรู้สึกหงุดหงิดให้ปลีกตัวไปอยู่คนเดียวก่อน เมื่อใจเย็นแล้วค่อยกลับมาคุยกันด้วยเหตุผล